แม่วางแล้วค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับอีสานกินแซ่บอีกแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็สิซ้าบักแตงนะครับเนาะ ผ่าครึ่งเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาขูดกันเลยครับ ผู้มักในก็เอาในนะครับ ผู้ใดบ่มักในก็ขูดในออก แต่ผมมักในครับ ขูดในออก ผู้ใดบ่มักในก็ขูดในออกนะครับเนาะ เดี๋ยวพบกันตอนปรุงเลยครับผม อ้าว ขูดอันสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักในก็เอาในใส่ครับ แต่อันนี้ในมันแก่แล้ว แต่ผมก็มักคือเก่าครับผม จัดครับผม จัด เดี๋ยวไปพบพ้อกันตอนปรุงเลยนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ
ใส่ยกโซ่กล้องให้แม่เบิ่งดู
ผงนัวครับ พริกผงครับ เผ็ดขนาดพี่น้องเลย ข้าวคั่วบ่ต้องตวง ใส่หลายแซ่บหลายครับ อุ้ย ผงนัวตกพี่น้อง อ่ะ ปลาแดกตวงนิดหน่อยครับ ใส่จักช้อนครึ่งพอครับ เดี๋ยวชิมนะครับเนาะ
โซ่แม่เนี่ย
เพิ่มความหอม ผมใส่งานำนะครับ งาบดนะครับเนาะ
เอาจนสีหมุนบ่ได้แล้ว เปลี่ยนสีอื่น
ตามด้วยมะขามเปียกครับ ความส้มเนาะครับเนาะ
ยับ ยับ ยับมาตรงขวดน้ำไปเด้อ
ลงไปเลยครับ
เอามาโซ่แม่ตรงขวดน้ำไปเด้อ
คนทีเดียวเลยพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา
ยกขึ้นมาพี่ ย่าง ย่างมาพี่
อ้าว โคเลเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ เก่งจังเลย เปิดดีมาไหม
ซ้าบักแตงเพิ่นว่า เฮาก็เฮ็ดแบบคล้ายๆ ลาบนะครับเนาะ เอา คนไปเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตคนจักคราวเลยครับเด้อ
ฝากกดหัวใจให้แม่ค่ะ
ชิมเบิ่งพี่น้อง
ฝากกดหัวใจให้คลิปแม่ด้วย
รู้สึกว่าจางหน่อยนึงครับ ขออนุญาตเติมน้ำปลาแดกนะครับเนาะ เริ่มต้นเลยครับ คนพี่น้อง
แม่วางค่ะ
เรียบร้อยครับ ตักใส่จานได้เลยนะครับเนาะ เต็มจานเลยพี่น้องเอ้ย ไปแซ่บกันเลยครับพี่น้อง จวดครับพี่น้อง จวด